โอเคนะคะสำหรับเฉลยเลยนะคะ เมื่อกี้เน็ตมันหมด เออไม่ใช่เน็ตมันหมดสิ ความจุเต็มก็เลยได้มาเฉลยใหม่นะคะ สรุป น่าจะ พูดถึงเรื่องการตรวจสอบก็ตรวจสอบไปแล้วว่าถ้าสมมติ ถ้าเกิด y เป็นศูนย์ก็คือนักเรียนก็สุ่มออกมาเลยตั้งแต่ลบสี่จนถึงสี่เลือกเอามาเลยมาตรวจสอบคำตอบ ถ้า y เป็นศูนย์แทนลงไปก็ทำให้สมการเป็นจริง เพราะฉะนั้นแสดงว่าคำตอบของเราก็ถือว่าถูกต้องแล้วนะคะ ทีนี้สรุปตอบเลนส์ว่าปิดลบสี่จนถึงปิดสี่นั่นเอง ต่อไปข้อสิบเก้านะคะ ต่อไปข้อสิบเก้าเนาะ โอเค ข้อสิบเก้าโจทย์จะคล้ายๆกับข้อสิบแปดแต่มันจะไม่ มันจะมีบางส่วนที่ไม่เหมือนกันนะคะ จะเป็นยังไงก็ไปดูเลย หาโดเมน จัด เทอม x ข้างหน้าเป็น y เพราะฉะนั้นจะได้ เราจะย้ายตัวนี้นะคะ ลบ absolute y ไปไว้ฝั่งขวา แล้วก็เอาสี่มาหา absolute x แล้วครูก็จะสลับสลับซ้ายขวานะคะ ก็จะกลายเป็น absolute y เท่ากับ absolute x ลบสี่ โอเคนะ โอเคนะคะ จากนั้น เราก็จะหาตัว keyword ซึ่งตัว keyword ก็คือตัว absolute y absolute y ถอดออกมาต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้น อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน absolute x ลบสี่ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ จากนั้น ย้ายข้างกลายเป็น absolute x มากกว่าหรือเท่ากับสี่ ถ้าเกิดนักเรียนเจอแบบนี้ค่าค่าวิกฤตของมันจะมีสองค่าเนาะเป็น มากกว่า หรือเท่ากับลบสี่กับบวกสี่ สองอัน จากนั้นใส่ช่วง บวกลบบวก ก็จะกลายเป็นมากกว่าหรือเท่ากับก็คือระบายออกข้างบวก เพราะว่าข้อเมื่อกี้นี้มันจะเป็นอยู่ในช่วงน้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือหาตั้งแต่ลบสี่จนถึงปิดสี่ก็จะเป็นช่วงตรงนี้เนาะเมื่อกี้นี้ข้อเมื่อกี้จะเป็นตรงนี้ถึงตรงนี้ ข้อที่ข้อที่สิบแปดจะเป็นตรงนี้ถึงตรงนี้ ทีนี้ข้อที่สิบเก้าเนี่ยจะออกข้างนะคะเพราะว่าเป็นเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เพราะฉะนั้นโดเมนข้อนี้ก็เลยตอบว่าเปิดลบ infinity จนถึงปิดลบสี่ union กับปิดสี่จนถึงเปิด infinity นั่นเอง ต่อไป ข้อสิบเก้า หา range นะคะหา range หา range จัดเทอม y เท่ากับข้างหน้าเป็น x นะคะ ก็จะกลายเป็น absolute x เท่ากับ absolute y บวกสี่หรือสี่บวก absolute y ได้เลยนะคะทั้งคู่ จากนั้น keyword ตัวแรก absolute x ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น absolute y บวกสี่ก็เลยต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน จากนั้นย้ายข้าง absolute y มากกว่าหรือเท่ากับลบสี่ทีนี้ประเด็นตรงนี้นะคะ ปกติที่แล้วที่เราเจอทุกข้อมาเนี่ย ฝั่งซ้ายจะเป็น absolute ก็ตีก็จริง แต่ฝั่งขวาจะเป็นค่าบวก แล้วก็จะได้ค่าวิกฤตเป็นบวกกับลบใช่ไหมคะ แต่ข้อนี้เนี่ยฝั่งขวาเป็นลบ ซึ่งนักเรียนก็ต้องคิดตามนะ นักเรียนลองคิดดู absolute y การถอด absolute เนี่ยใดๆก็ตามเนี่ยค่ามันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อยู่แล้ว ซึ่งข้อนี้บอกว่ามากกว่าหรือเท่ากับลบสี่แปลว่าไม่ว่านักเรียนจะแทน y ด้วยเลขอะไรคำตอบจะเป็นจริงเสมอ เพราะฉะนั้นข้อนี้ค่าเลนส์หรือค่า y ก็คือเป็นได้ทุกตัวในระบบจำนวนจริงนั่นเอง ตอบ R นะคะ ข้อนี้ตอบ R ต่อไปข้อที่ยี่สิบจริงๆแล้วสมการนี้เป็นสมการวงกลมนะคะ เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง ซึ่ง เก้า ก็คือ สามกำลังสอง แสดงว่านักเรียนจะได้รูปที่เป็นจุดยอดเป็นจุดศูนย์ศูนย์ เพราะว่า x กับ y ไม่ได้บวกจุด เอช เค เป็นจุดศูนย์ศูนย์นะคะ ไม่ได้บวกลบกับอะไร ก็จะเป็นรัศมี หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ขึ้นบนขึ้นล่าง แล้วนักเรียนก็วาดวงกลมออกมาได้เลย อืม ก็แสดงว่าช่วงโดเมนกับ range จะตอบว่าปิดลบสามจนถึงปิดสาม range ก็ตอบว่าปิดลบสามจนถึงปิดสามเช่นเดียวกัน อันนี้คือได้คำตอบแล้ว ถ้าเราถ้าเราคิดสมการแล้วก็ภาคตัดกรวยคิดเป็นรูปกราฟออกมาได้ นักเรียนก็จะตอบได้ทันที แต่ถ้าสมมุติเราใช้วิธีในการคำนวณเนาะหาโดเมน จัด จัดเทอม x โดเมนจัดเทอม x ข้างหน้าก็จะเป็น y ก็ให้ y อยู่คนเดียวกลายเป็น y กำลังสองเท่ากับ เก้า ลบ x กำลังสอง keyword ก็คือตัว y กำลังสองต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นฝั่งขวาก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน ก็คือ เก้า ลบ x กำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ จากนั้นข้างหน้าตัวแปรติดลบแบบนี้นักเรียนต้องคูณลบทั้งสองข้างของอสมการนะคะ กลายเป็นลบเก้าบวก x กำลังสองครูก็จะสลับที่เป็น x กำลังสองลบเก้าจากมากกว่าหรือเท่ากับก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้วก็ดึงสองเล็บสูตรผลต่างกำลังสอง x ลบสามคูณ x บวกสามน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่าวิกฤตมีสองค่านะคะ ก็คือลบสามบวกสามบวกลบบวกน้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือขีดหากันช่วงที่เป็นลบนั่นเอง สรุปโดเมนตอบ ปิดลบสามจนถึงปิดสามคำตอบตรงกับการวาดกราฟข้อเมื่อกี้เลยนะคะ ต่อไปหา range ข้อยี่สิบเนาะข้อยี่สิบ หา range ทำนองเดียวกันเลย แต่เป็นการจัด เทอม y ข้างหน้าก็จะเป็น x range ก็คือ y ก็จะกลายเป็น x อยู่คนเดียว x กำลังสองเท่ากับเก้าลบ y กำลังสอง ตัว keyword x กำลังสองต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น เก้าลบ y กำลังสอง ก็เลยต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน จากนั้นตัวแปรติดลบคูณลบหนึ่งทั้งสองข้างของอสมการกลายเป็น ลบเก้าบวก y กำลังสองคูณสลับที่กลายเป็น y กำลังสองลบเก้าจากมากกว่าหรือเท่ากับก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับแยกสองวงเล็บ y ลบสามคูณ y บวกสามอันนี้คือสูตรผลต่างกำลังสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่าวิกฤตมีสองค่าคือ ลบสามกับบวกสามใส่บวกลบบวกเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับให้ระบายช่วงที่เป็นลบแล้วก็ระบายแบบทึบนะคะ อ่ะระบายหากันเพราะฉะนั้นคำตอบเลนก็เลยตอบว่าปิดลบสามจนถึงปิดสามนั่นเองเรียบร้อยง่ายเลยไหม ต่อไปข้อที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ยี่สิบเอ็ดคล้ายกับโจทย์ข้อที่ยี่สิบแต่ไม่เหมือนกันนะคะไม่ใช่สมการวงกลมนะแต่จะเป็นอะไรไปดูกัน ข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ใช้วิธีการคำนวณเลยนะ หาโดเมน จัดเทอม x โดเมนหมายถึง x เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็จะเป็น y คนเดียวให้ y อยู่คนเดียวทีนี้ข้างหน้า y มันติดลบเพราะฉะนั้นครูจะย้ายตรงนี้ไปฝั่งนี้แล้วก็เอาเก้ามาหา x นะคะแล้วครูก็จะสลับปิ้น ให้เอา y มาไว้ฝั่งซ้ายแทนก็จะกลายเป็นคิดลัดนะคะข้อนี้ กลายเป็น y กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองลบเก้านะคะ keyword ตัวแรก y กำลังสองต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น ฝั่งขวาก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันทีนี้ x กำลังสองลบเก้าต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ย้ายแก้อสมการแยกสองวงเล็บเป็น x ลบสามคูณ x บวกสามมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่าวิกฤตมีสองค่าคือลบสามกับบวกสามใส่ บวกลบบวกแล้วก็ระบายช่วงที่เป็นค่าบวกนะคะเพราะว่าเครื่องหมายมากกว่ามากกว่าหรือเท่ากับก็คือสื่อถึงค่าบวกเพราะฉะนั้นเราก็จะขีดไปช่วงที่เป็นบวกซึ่งช่วงที่เป็นบวกไม่มีจุดสิ้นสุดก็ขีดออกไปข้างนอกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบโดเมนว่าลบ infinity นะคะดูตามเลยนะคะหัวลูกศรตัวแรกคือลบ infinity นะคะไปจนถึงปิดลบสาม union กับปิดสามจนถึงเปิด infinity นะคะข้อนี้ union ปิดสามถึงเปิด infinity นั่นเอง ต่อไปหา range นะคะ ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ หา range ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด หา range ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด โอเค หา range จัดเทอม y ข้างหน้าก็จะเป็น x อ่ะให้ x อยู่คนเดียวกลายเป็น x กำลังสองเท่ากับ เก้า บวก y กำลังสองหรือ y กำลังสองบวกเก้าก็ได้นะคะ จากนั้น keyword คือ x กำลังสองต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้น y กำลังสองบวกเก้าก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน เพราะซ้ายกับขวามีคุณสมบัติที่เท่ากันนะคะ มันเหมือนกันมันเท่ากันนั่นเอง จากนั้นแก้อสมการซึ่งนักเรียนคะครูก็จะย้ายข้างเลย จากบวกเก้าย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นลบเก้าซึ่งนักเรียนคะนี่ได้อีกอย่างหนึ่งละ อะไรก็ตามยกกำลังสองเนี่ยค่ามันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อยู่แล้ว ซึ่งข้อนี้บอกว่า y กำลังสองต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบเก้าซึ่งมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าอะไรก็ตามที่เป็นอ่าเอาเราเอาเลขอะไรก็ตามไปแทนใน y เนี่ยคำตอบจะเป็นจริงเสมออืมถ้าเขาเขียนติดลบมาฝั่งนี้นักเรียนจำระลึกระลึกไว้เลยว่าอะไรก็ตามยกกำลังสองเนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับตัวติดลบอยู่แล้ว เพราะว่าต่ำสุดที่เป็นไปได้ในการยกกำลังสองคือศูนย์ต่ำสุดแล้วนี่คือศูนย์ซึ่งมันเขียนว่าลบเก้าแปลว่าเอาเลขอะไรไปแทนก็เป็นจริง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลนว่าเป็นได้ทุกตัวในระบบจำนวนจริงนั่นเองตอบ R นะคะ ข้อนี้ตอบ R โอเค ต่อไปข้อที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง นะคะ ข้อที่ ยี่สิบสอง ข้อที่ ยี่สิบสอง เป็นสมการวงกลมอีกเช่นเดียวกัน แต่เป็นสมการวงกลมที่ไม่ได้มีจุดยอดที่จุดศูนย์ศูนย์แต่เป็นจุดจุดเอ่อจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดสอง สามนะคะ แล้วก็ออกข้างรัศมีเป็น ห้า กับ ห้า สำหรับคนที่ชอบในการวาดกราฟนักเรียนก็วาดแบบนี้ได้ แต่อันนี้ครูจะเฉลยแบบคำนวณนะคะ หาโดเมน จัดเทอม x ข้างหน้าเป็น y เพราะฉะนั้นครูจะให้ y อยู่คนเดียวกลายเป็น y ลบสามทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ ยี่สิบห้าลบ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองอ่ะเราค้างแบบนี้ได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปให้มันเหลือแค่ y ตัวเดียวนะคะ ค้างแบบนี้ได้เลย ทีนี้ keyword ก็คือตัวนี้เลยก้อนนี้ y ลบสามทั้งหมดกำลังสองอะไรก็ตามยกกำลังคู่จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ในเมื่อฝั่งซ้ายมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ฝั่งขวาก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันก็คือ ยี่สิบห้าลบ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์จากนั้นตัวแปรเป็นไง ติดลบข้างหน้าเราต้องคูณลบทั้งสองข้างของอสมการคูณทุกพจน์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นจาก ยี่สิบห้า ก็จะกลายเป็นลบ ยี่สิบห้า จากตรงนี้เป็นลบก็จะกลายเป็นบวกนะคะ แล้วครูก็จะสลับตำแหน่งให้ x ลบสองขึ้นมาข้างหน้า ทั้งหมดกำลังสองลบ ยี่สิบห้า จากมากกว่าหรือเท่ากับก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ยังคงเหมือนเดิม คูณลบอะไรเข้าไปก็ช่างยังคงได้ศูนย์จากนั้นอันนี้คือสูตรผลต่างกำลังสองนะคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นห้ากำลังสองก็จะกลายเป็นหน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังคือหน้าคือ x ลบสองลบหลังคือห้าอ่ะเขียนไว้ก็ได้นะอันนี้คือห้ากำลังสองคูณหน้าก็คือ x ลบสองบวกบวกห้าบวกหลังนั่นเองมากกว่าหรือเท่าน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แล้วก็รวมได้เลยลบสองลบห้าเป็นลบเจ็ด ลบสองบวกห้าเป็นบวกสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่าวิกฤตมีสองค่าคือลบสามกับบวกเจ็ด ใส่บวกลบบวก จากนั้นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือขีดช่วงที่เป็นลบก็คือขีดขากันนั่นเอง สรุปข้อนี้ตอบโดเมนว่า ปิดลบสามจนถึงปิดเจ็ดค่ะ ปิดลบสามจนถึงปิดเจ็ดนั่นเอง ต่อไปหาเลนส์นะคะข้อที่ยี่สิบสองหาเลนส์ยี่สิบสองหาเลนส์ หาเลนส์ก็คือจัด เทอม y range ก็คือเทอม y ข้างหน้าก็จะเป็น x ให้ x อยู่คนเดียวก็จะกลายเป็น x ลบสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับยี่สิบห้าลบ y ลบสามทั้งหมดกำลังสองทีนี้ keyword ตัวแรกก็คือ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นฝั่งขวาก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันก็คือ ยี่สิบห้าลบ y ลบสามทั้งหมดกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ทีนี้ข้างหน้าตัวแปรมันติดลบนักเรียนก็ต้องคูณลบทั้งสองข้างของอสมการก็จะกลายเป็นลบยี่สิบห้าบวก y ลบสามทั้งหมดกำลังสองแล้วก็จากมากกว่าหรือเท่ากับก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับทีนี้ครูจะเอาตัวแปรมาไว้ข้างหน้านะคะเพื่อให้มันชินตากลายเป็น y ลบสามทั้งหมดกำลังสองลบยี่สิบห้าน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ทีนี้ก็ใช้สูตรผลต่างกำลังสองเลยนะคะจากยี่สิบห้ามันคือห้ากำลังสอง ก็จะกลายเป็นหน้า y ลบสามลบหลังคูณหน้า บวกหลังน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์จากนั้นนักเรียนรวมรวมได้เลยค่ะลบสามบวกห้ากลายเอ้ยลบสามลบห้ากลายเป็นลบแปด y ลบสามบวกห้าก็คือบวกสอง สรุปค่าวิกฤตมีสองค่าก็คือลบสองกับบวกแปดใส่บวกลบบวกเออ แล้วก็เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือให้เราระบายทึบแล้วก็หาช่วงที่เป็นช่วงลบนะคะ ก็คือขีดหากันนั่นเองสรุปข้อนี้ตอบเลนว่า ปิดลบสองจนถึงปิดแปดนั่นเองต่อไปข้อที่ยี่สิบสามข้อที่ยี่สิบสามข้อที่ยี่สิบสาม เฉลยข้อที่ยี่สิบสามนะคะหาโดเมน จัดเทอม x ข้างหน้าเป็น y เดี๋ยวข้อต่อไปจะไม่เขียนแบบนี้แล้วเนาะอุ้ยมันก็จะหมดแล้วนี่หว่า กลายเป็น ให้ y อยู่คนเดียวกลายเป็น y กำลังสองส่วนสี่เท่ากับหนึ่งลบ x กำลังสองส่วนเก้านะคะทีนี้ข้อนี้ keyword ก็คือเอามาทั้งก้อนเลยนะคะนักเรียนคะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นปกติเราจะเอาแค่ y กำลังสองก็มากกว่าและเท่ากับศูนย์ใช่ไหมแต่แต่ข้อนี้มันหารสี่ศูนย์หารสี่ต่ำที่สุดก็ยังคงเป็นศูนย์อยู่ดีเพราะฉะนั้นมีตรงนี้หรือไม่มีตรงนี้ก็ไม่มีประโยชน์นะคะเป็นเลขตัวเลขธรรมดาเนี่ยเหมือนเดิมนะคะไม่ได้ทำให้ค่าที่ต่ำที่สุดของ y กำลังสองมันต่ำลงกว่านี้แล้วไม่มีแล้วต่ำที่สุดคือศูนย์โอเคนะคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยจะค้างตัวนี้ไว้เลยกลายเป็นว่า y กำลังสอง ส่วนสี่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นฝั่งขวาก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันก็คือหนึ่งลบ x กำลังสองลบเก้ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์จากนั้น สมการเนี่ยถ้ามีเศษส่วนก็ต้องทำส่วนให้มันเท่ากันเนาะก็เลยกลายเป็น คูณเก้าทั้งเศษและส่วนกลายเป็นเก้าลบ x กำลังสอง มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ทีนี้ครูลืมคูณลบอ่ะคูณลบเข้าไปกลายเป็น x กำลังสองลบเก้าจากมากกว่าหรือเท่ากับก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะทีนี้แยกสองวงเล็บกลายเป็น x ลบสามคูณ x บวกสาม น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่าวิกฤตสองค่า ลบสามบวกสามใส่บวกลบบวก น้อยกว่าหรือเท่ากับ ขีดหากัน สรุปคำตอบ โดเมนตอบว่าปิดลบสามจนถึงปิดสามนั่นเองได้แล้ว <coughs> ต่อไป หาข้อที่ยี่สิบสามหาเลนส์เนาะเลนส์ข้อที่ยี่สิบสามเลนส์ข้อที่ยี่สิบสาม เลนส์ข้อที่ยี่สิบสาม หาเลนส์ก็คือจัด เทอม y เท่ากับ x ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x กำลังสองส่วนเก้าเท่ากับหนึ่งลบ y กำลังสองส่วนสี่เหมือนเดิมเลย ฝั่งนี้ ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ x กำลังสองส่วนเก้ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นฝั่งขวาก็เหมือนกันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันหนึ่งลบ y กำลังสองส่วนสี่มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์จากนั้นก็คูณ ทำสะทำฐานให้มันเท่ากันก็คือหรือหรือหรือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ทำส่วนให้มันเท่ากันสิ คูณ ขึ้นไปข้างบน คูณสี่ทั้งทั้งทุกพจน์ก็จะกลายเป็นสี่ลบ y กำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แล้วก็คูณลบหนึ่งเข้าไปด้วยลืมลืมคูณลบหนึ่งอีกแล้วอะ กลายเป็น y กำลังสองลบสี่น้อยกว่าจากมากกว่าเนาะก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ y ลบสองคูณ y บวกสองค่าวิกฤตมีสองค่าก็คือ ลบสองบวกสองใส่บวกลบบวกน้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือช่วงลบนั่นเองสรุปข้อนี้ตอบเลนว่า ปิดลบสองจนถึงปิดสองนั่นเอง ต่อไปข้อที่ยี่สิบสี่ ข้อที่ยี่สิบสี่ หาโดเมนนะคะไม่พูดไม่เขียนแล้วนะว่าจัดเทอมอะไรเป็นเทอมอะไรก็คือตอนเราต้องจำให้ได้แล้วก็คือโดเมนจัด y เท่ากับเทอม x ก็จะกลายเป็น y ลบสองทั้งหมดกำลังสองส่วนสิบหก หนึ่งลบ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองส่วนยี่สิบห้านะคะอันนี้ y เท่ากับเทอม x นะคะ โอเค จากนั้นเหมือนเดิม ฝั่งนี้อะไรก็ตามกำลังคู่แล้วถึงแม้ว่ามันจะไปหารเลขอะไรก็ช่าง ยกเว้นเลขศูนย์ไม่มีอยู่แล้วเนาะ เอาไปหารอะไรก็ช่างค่าที่ต่ำที่สุดในการ scope เออในการแบบขอบเขตของมันก็คือเป็นศูนย์อยู่แล้ว แล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆจนถึง infinity ก็คือก้อนนี้ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เขียนก็ได้ y ลบสองทั้งหมดกำลังสองส่วนสิบหกต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันในเมื่อฝั่งซ้ายมันมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ฝั่งขวาก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันก็คือหนึ่งลบ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองส่วนยี่สิบห้าต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะคะ จากนั้นคูณยี่สิบห้า ทุกทุกทุกพจน์กลายเป็น เอาเอาลบยี่สิบห้าเลยเนาะเพราะว่าข้างหน้าตัวแปรมันติดลบก็คูณลบยี่สิบห้าไปเลยแล้วก็กลายเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบยี่สิบห้าจากมากกว่าหรือเท่ากับก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์นั่นเอง จากนั้นยี่สิบห้าก็คือห้ากำลังสองเนาะหน้าคือ x ลบหนึ่งหลังคือห้า หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังได้เลย หน้าลบหลังแล้วก็หน้าบวกหลังน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ก็คือ x ลบหกคูณ x บวกสี่น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ค่าวิกฤตคือลบสี่กับบวกหกใส่บวกลบบวก น้อยกว่าหรือเท่ากับก็คือขีดหากัน สรุปคำตอบ โดเมนตอบว่าปิดลบสี่จนถึงปิดหกนั่นเอง ต่อไปนะคะ หา range ข้อที่เท่าไหร่นะ อันนี้ยี่สิบสี่โดเมนต่อไปยี่สิบสี่ range ยี่สิบสี่ range ยี่สิบสี่ range นะคะ หา range นะข้อที่ยี่สิบสี่อ่ะก็คือจัด x เท่ากับเทอม y ก็จะกลายเป็น x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองส่วนยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งลบ y ลบสองทั้งหมดกำลังสองส่วนสิบหกนะคะ อ่ะก้อนนี้ฝั่งซ้ายต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อะไรก็ตามยกกำลังสองแล้วก็ไปหารยี่สิบห้าก็ยังคงมากกว่าหรือเท่าหรือเท่ากับศูนย์เหมือนเหมือนเดิม ก็จะกลายเป็นว่าฝั่งขวาก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันก็จะกลายเป็นหนึ่งลบ y ลบสองทั้งหมดกำลังสองส่วนสิบหกมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ทีนี้มันมีตัวส่วนเป็นสิบหกเราก็จะคูณสิบหกทุกพจน์ เพื่อให้มันไม่เป็นตัวส่วนนะคะแล้วก็ข้างหน้าตัวแปรติดลบเราก็จะคูณลบเข้าไปอีกเพื่อให้ตัวแปรไม่ติดลบข้างหน้านะคะกลายเป็น y ลบสองทั้งหมดกำลังสองแล้วก็ลบสิบหกจากมากกว่าหรือเท่ากับก็จะกลายเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ หน้า แล้วก็หลังก็คือสี่กำลังสองหลังคือสี่เนาะกลายเป็นหน้าก็คือหน้า ลบหลังคูณหน้า บวก หลังมากกว่าเออน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์อันนี้คือหน้าเนาะหน้านะ รวมพจน์เลยกลายเป็น y ลบหก คูณ y บวกสองน้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ค่าวิกฤตมีสองค่าคือลบสองกับบวกหกใส่บวกลบบวก เครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับขีดหากัน สรุปเลนส์ตอบว่า ปิดลบสองจนถึงปิดหกนั่นเอง ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายคือข้อที่ยี่สิบห้าแล้ว ข้อที่ยี่สิบห้านะคะ หาโดเมน ถ้าเกิดใครข้อไหนไม่ทันนักเรียนไปรีเอาได้เลยนะคะ อ่ะ หาโดเมน จัด y เท่ากับเทอม x ให้ y อยู่คนเดียว ซึ่งพจน์ y ตรงนี้มันติดลบเนาะ ครูก็จะย้ายไปฝั่งขวา แล้วก็เอาหนึ่งมาหา x แล้วก็ครูก็จะปีน ก็เลยจะกลายเป็น อืม y ลบสามทั้งหมดกำลังสองส่วนเก้าเท่ากับ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองส่วนสิบหกลบหนึ่งนะคะ ทีนี้ตัว keyword ก็คือตัวนี้ฝั่งซ้าย y ลบสามทั้งหมดกำลังสองส่วนเก้าต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นฝั่งขวาก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน ก็คือ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองส่วนสิบหกลบหนึ่งต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ จากนั้นครูก็จะเอาตัวส่วนขึ้นมาโดยการคูณสิบหกทั้งสองข้างของอสมการ และ ไม่ต้องคูณลบนะ เพราะว่ารอบนี้คือข้างหน้าตัวแปรมันไม่ได้ติดลบอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะกลายเป็น x ลบสองทั้งหมดกำลังสองลบสิบหกมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ สิบหกก็คือสี่กำลังสอง เพราะฉะนั้นหน้าคือ x ลบสองหลังคือสี่นะคะ กลายเป็น x ลบสอง หน้าลบหลังคูณหน้า บวกหลังมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ อืม รวมพจน์ท้ายกลายเป็น x ลบหกคูณ x บวกสองมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ ค่าวิกฤตมีสองค่าคือลบสองกับบวกหกใส่บวกลบบวก มากกว่าหรือเท่ากับขีดหาช่วงที่เป็นช่วงบวกนะคะ ขีดออกข้าง <coughs> สรุปข้อนี้หาโดเมนตอบว่าเปิดลบ infinity จนถึงปิดลบสอง union กับปิดหกจนถึงเปิด infinity นั่นเอง สุดท้ายแล้วนะคะ หา range ข้อที่ยี่สิบห้า หา range ข้อที่ยี่สิบห้า หา range ข้อที่ยี่สิบห้า อืมอืมอืม อ่ายังไง ยังไง ยังไง หา range ข้อที่ยี่สิบห้านะคะ ก็คือจัด อ่ะ หาจัด x เท่ากับเทอม y ก็จะกลายเป็น x ลบสองทั้งหมดกำลังสองส่วนสิบหกเท่ากับหนึ่งบวก y ลบสามทั้งหมดกำลังสองส่วนเก้านะคะ <coughs> โอเค จากนั้น keyword คือตัวนี้ x ลบสองทั้งหมดกำลังสองส่วนสิบหกต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นหนึ่งบวกตัวนี้ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เช่นเดียวกัน ก็จะกลายเป็นสมการนี้ขึ้นมา อะ สมการนี้ขึ้นมา จากนั้นทำส่วนให้มันเป็นจำนวนเต็มก็เลยคูณเก้าทั้งสองข้างกลายเป็น ครูขอสลับตำแหน่งเลยนะคะ กลายเป็น y ลบสามทั้งหมดกำลังสอง อืม เดี๋ยวนะสมการผิดหรือเปล่า ขอสักครู่นะคะ x กำลังสองแล้วก็ย้ายนี้จากลบก็ย้ายไปบวก โอเค น่าจะถูกแล้ว โอเค อันนี้ไม่มีติดลบ เราก็ค้างไปตามนั้นเลยนะคะ บวกเก้ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ทีนี้ก็ครูก็จะย้ายบวกเก้าออกไปเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันจะต้องกลายเป็นลบอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะกลายเป็น y ลบสามทั้งหมดกำลังสองมากกว่าหรือเท่ากับลบเก้าเนี่ย อย่างที่เคยเจอมาเลยข้ออื่นๆ อะไรก็ตามกำลังสองเนี่ย มันต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อยู่แล้ว ซึ่งข้อนี้มันกำหนดต่ำ มันกำหนดไว้ที่ลบเก้า ซึ่งจะสื่อว่านักเรียนเอาเลขอะไรไปไปแทนใน y ยังไงก็ได้ เออ นักเรียนเอาตัวเลขอะไรก็ตามไปแทนใน y ค่าจะเป็นจริงเสมอ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเลยว่า เลนส์หรือค่า y นั่น เป็นได้ทุกตัวในระบบจำนวนจริงนั่นเอง โอเค สำหรับวันนี้ก็ ทุกคนคะเก่งมากเลยนะคะ ที่ฟังจนถึงตั้งแต่ต้นจนจบได้ สำหรับใครที่ยังมีปัญหาข้องใจหรือหรือหาวิธี มีวิธีทำที่ไม่เหมือนกับครูเนี่ยนักเรียนนักเรียนสามารถทักมาถามได้เลยนะคะ เพราะว่าเออการหา โดเมนกับเลนส์เนี่ยมันมีหลายวิธีมากๆเลย แล้วก็อาจจะมีวิธีลัดที่ครูยังไม่รู้นักเรียนก็สามารถเอามาแชร์กันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ตั้งใจเรียนนะคะบ๊ายบาย อันยองหวังว่าทุกคนจะตั้งหวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย ถ้าครูพูดผิดพูดถูกก็คือ ขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายไปจริงๆแล้วอันยอง